โอ้ยนั่นน่ะ
ซ้ายไม่จับลูก
นั่นน่ะลูกอะไรน่ะป้าไอ้สีแดงๆส้มๆอ่ะ
ไม่เห็น
นั่นไงสีแดงๆส้มๆอ่ะ ลูกใหญ่
ดีลูก
สวยมาก
ๆไปน้ำไปนะ
ไปเลย
เอาขาขึ้น เอาขาขึ้น เดี๋ยวมันจะหนีบขาของไม่อ้อมเลย
โอ้มีทางลงด้วยเหรอเนี่ย ไปทางไหนปะ
ซ้ายดิ ซ้าย
โอ้
ขี่เร็วกว่านี้ได้ไหม
ก็ไม่อ้อมซ้าย
ไม่อ้อมกลัว
ซ้าย ซ้ายไม่ต้องไม่ต้องจับมากซ้าย เบรกขวากับเท้า
เร็วกว่านี้เหมือนมอเตอร์ไซค์ฮัลโหลบ๊ายบายหน่อย ถ่ายอยู่
ว้าย
วิวสวยมาก
โอ้ไม่อ้อมไปขับรถด้วยเป็นไงล่ะไว้ใจเลย
แม่อ้อมก็กลัวอยู่นี่อ่ะ
ท้องฟ้าคือสวยมากทุกคน
แล้วทางก็เล็กนะ ดูสิ
สวัสดี
ว้า
เสียวตรงนี้อะ
โอ้ย ไป
แม่อ้อมเอาดีๆมั่ม
ทางเล็กมากเลยนะ
โอ๊ย
แล้วขาไม่อ้อมเนี่ยนะ
ชา
ขาไม่อ้อมนี่เกร็งมากเลยนะเนี่ย
อือว่ามีพายุตกนะน้องวัว
น้องวัว น้องวัว
ทางกุกกักกุกกักกุกกักกูให้วัวอยู่น้องวัว
โอ้มีสารากลางน้ำด้วยลูกเห็นยังสารากลางน้ำอ่ะลูก
สวัสดี เอา
เอาเบรกก่อน <laughs> ยังไงสารากลางน้ำลงไปไหม
เอ๊ะ
ไปกับน้องวัว
ขอไปหาน้องวัวแป๊บนึง
ลงไหม
น้องวัว
เอาขาขึ้นเดี๋ยวมันจะหนีบขา
ขี่
แล้วแบบวัวมันจะเข้า
อ่ะขอขี่ด้วย ขี่น้องวัวตัวนี้มันไม่แข็งแรง
อย่าขี่ตัวเล็กมากนะลูกเดี๋ยวจะหัก
ขาลูกขาน้องติดตัวเล็กนิดเดียวอ่ะอ่ะแม่ถ่ายให้
น่ะ
น้องฮารุต้องกดหยุดก่อนเลย.